안녕 สวัสดีค่ะทุกคนไข่มุกเองนะคะ
진짜 비었어요, 머리가.
นี่คือติ่งอะไรอะ นี่คือ สวัสดีค่ะทุกคนก็เราจะมา unboxing รีวิวสิ่งต่างๆที่เราซื้อมาในช่วงแบบว่า เดือน 2 เดือนที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าอันล่าสุดที่เราซื้อมา แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากทำ unbox แล้วคือ Sephora ที่เพิ่งลดไปรอบล่าสุดนะคะ ของที่เราซื้อเนี่ยเราเลือกมาแล้วนะคะว่ามันแบบ คุ้มเงินมีคุณค่าทางด้านการใช้และด้านจิตใจนะคะทุกคน โอเคค่ะ ก็เราจะแยกเป็น category นะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะ เรามาดูดีกว่าว่าเราซื้ออะไรมาจาก glossier บ้างนะคะ ช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้ซื้อเครื่องสำอางนะทุกคน เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ก็คือไม่ได้ แต่งหน้าออกไปไหนนะคะ จะออกไปไหนเหรอคะล็อกดาวน์ขนาดนี้จะออกไปไหนเหรอคะ ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ เราก็เลยเน้นเป็นแบบว่าสกินแคร์ เน้นเป็นแบบว่าบำรุงผิวหน้าดูแลตัวเองอะไรอย่างงี้แทนนะคะ ก็จากที่ทุกคนเห็นนะคะ เรามีอยู่ช่วงหนึ่งที่สิวเห่อขึ้นมาในระดับหนึ่งเพราะว่าเรากินนมเยอะเว้ยทุกคน แต่ว่าตอนนี้มันหายแทบจะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ day routine night routine ใหม่ของเราในช่วงที่เรารักษาสิว รักษารอยนะคะว่าอันไหน work อันไหนไม่ work อะไรยังไงนะคะ โอเคค่ะ ของ Glossier เรามีสิ่งต่างๆมากมาย เรามาเริ่มในส่วนของที่ไม่ใช่สกินแคร์ก่อน คือช่วงประมาณแบบเดือนครึ่ง 2 เดือนที่แล้วมั้ง Glossier ลดราคาทุกคนเราก็เลยซื้อของที่เรามีเราใช้แล้วเราเคยชอบ แล้วมันหมดแล้ว ซื้อมาเก็บไว้นะคะ เพราะว่า Glossier มันไม่ได้ส่งที่ไทยอะทุกคน แล้วทีเนี้ยพอเวลาที่จะสั่งทีนึงค่าหิ้วคือแพงมาก เราเลยแบบโอเค รอให้มันลด mid year sale หรือว่า end year sale แล้วเราค่อยซื้อนะคะ อย่างแรกที่เป็นเครื่องสำอางนะคะ เราซื้อเป็น lash slick มาค่ะ ตัว lash slick อันนี้นะคะ เป็นมาสคาร่าค่ะ ทุกคนดูสิน่ารักเนาะ เป็นมาสคาร่าตัวเดียวจากที่เราใช้มาทั้งหมดแบบแทบจะทั้งชีวิตเราที่ไม่ทำให้เราแพนด้า เราชอบมาก เราชอบแบบชอบมากๆจริงๆ เรายังหาตัวอื่นที่เราชอบเท่าตัวนี้ไม่เจอเลยนะคะ เราก็เลยซื้อมาเก็บค่ะ เราจะยังไม่เปิดนะคะ เพราะว่าเรายังมีตัวอื่นที่เราต้องใช้ให้หมดก่อน แล้วเราถึงจะแกะตัวนี้ เรามีทำรีวิวให้แล้วนะคะว่าเครื่องสำอางแต่ละตัวของ Glossier ใช้แล้วเป็นยังไง หรือว่าแบบ one brand look เป็นยังไงทุกคนลองไปไล่หาได้นะ หรือไม่ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใน description ข้างล่างนะคะ เรารีวิว Glossier บ่อยมากก็ซื้อ Lash Slick มาเติมนะคะ ซื้อมาเติมของนะคะทุกคน ต่อไปค่ะคือ Boy Brow นะคะ Boy Brow อันเนี้ยเราซื้อมาเพราะว่ามันดีมากทุกคน มันทำให้แบบคิ้วเราอยู่ได้แล้วเราใช้หมดเร็วมากเพราะว่าน้องเขาแท่งเล็กนะคะ เราแนะนำว่าถ้าเกิดใครจะซื้อตัว Boy Brow นะคะ ให้ซื้อเป็นสี clear มานะคะ เพราะว่าเราว่ามัน ใช้แล้วมันค่อนข้าง practical กว่าแบบสีดำหรือสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย เผื่อว่าใครย้อมผมบ่อยๆ แล้วขี้เกียจมานั่งแบบเปลี่ยนสีน้ำตาลดำอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อสี clear มาจะดีที่สุดนะคะ ต่อไปสกินแคร์จาก Glossier นะคะ อันแรกเราซื้อเป็นเซรั่มนะคะ เป็นตัว Super Pure อันเนี้ยเราใช้หมดไปแล้วขวดหนึ่ง มันคือแบบเซรั่มครอบจักรวาลนะคะ สีน่ารักเนาะ สีน่ารักเนาะทุกคนดูสิ ตัวนี้ส่วนประกอบหลักของเขาคือ niacinamide กับ zinc นะคะ คือดีมาก เป็นเซรั่มที่มีส่วนประกอบของ niacinamide ที่ดีมากๆ แบบใช้แล้วหน้าใสอะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบทาครีมเยอะๆ หรือว่าใครไม่ชอบให้หน้าเหนอะหนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ยังอยากได้ส่วนประกอบนี้อยู่ก็เราแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ แล้วไม่เป็นตัวที่เราใช้แล้ว work มากนะคะทุกคน คือเราไม่กล้าซื้อแบบเซรั่มอีก 2 ตัวที่เหลือ เพราะอันนึงมันคือ glow ใช่ไหมเราเป็นคนที่หน้ามันมากอยู่แล้วนะคะ เราเลยยังไม่ได้มีโอกาสซื้อตัวนั้นมาลอง ก็ถ้ามีโอกาสมีตังก็จะซื้อมาลองนะคะทุกคน packaging เขาน่ารักเนาะ ยังน่ารักเหมือนเดิมเลย เป็นแบบกล่องกระดาษนะคะ สีขาวสีชมพูอ่อน ต่อไปค่ะ เป็นอันที่เราไม่เคยลองมาก่อนนะคะ น้องคือโทนเนอร์ใช่ปะวะ ตัวนี้เป็นโทนเนอร์นะคะ เป็นตัว Glossier Solution Exfoliating Skin Perfector นะคะ ตัวซองที่เขาให้มาจะเป็นแบบนี้นะคะ น่ารักเนาะ คือ Glossier ทุกคนทำ packaging น่ารักโคตร กระดาษฟอยล์แบบนี้รีไซเคิลได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเขียนเป็นแบบว่าingredients how to use บอกว่าคืออะไร ตัวนี้ประกอบด้วย AHA BHA แล้วก็ PHA นะคะ มี salicylic acid นะคะ เป็น acne treatment ค่ะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวหรือว่าช่วงที่เป็นสิวนะคะ ข้างในก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะ แบบว่าจะไม่ใช่กล่องกระดาษมาแบบนี้ แต่ว่าจะเป็นถุงฟอยล์กับข้างในเป็นพลาสติกมาอีกทีนึงนะคะ ใบนี้จะเป็นวิธีใช้ต่างๆนะคะ แล้วก็บอกผลลัพธ์ค่ะ ของคนที่เคยใช้มา เป็น acne treatment นะคะ เป็นตัวที่รักษาสิวเป็นหลักนะคะ ก็เรายังไม่เคยใช้ตัวนี้นะคะ แต่ว่าเราเห็นว่ามันมี AHA BHA ที่ค่อนข้างอ่อน เราก็เลยซื้อมาลองดูนะคะ เผื่อว่ามันจะช่วยเรื่องสิวได้ ใครที่เป็นสิวก็ลองซื้อมาได้นะคะ ในเว็บเขาบอกว่าเวลาใช้นะคะ ทุกคนตรงนี้มันจะเป็นแบบ applicator ที่กดได้นะคะ ก็คือเอาสำลีมาแล้วก็กดนะคะ แล้วตัว product ก็จะออกมานะคะทุกคน จะใช้หลังจาก cleanser ค่ะ ก็คือเราสมมติว่าแต่งหน้าใช่ไหมก็เอาเครื่องสำอางออกก่อนด้วย cleansing balm แล้วก็ล้างหน้านะคะ ล้างหน้าเสร็จปุ๊บก็ตามด้วยตัวนี้ได้เลยค่ะ เป็นโทนเนอร์นะคะ เราค่อยตามด้วยเซรั่ม มอยเจอไรเซอร์ ครีมกันแดดอะไรก็ว่าไปนะคะ ก็เราจะไปใช้ดูก่อนนะคะทุกคน แล้วดีไม่ดียังไงเดี๋ยวเรามาบอกนะคะ เราจะใช้ช่วงที่ประจำเดือนจะมานะคะทุกคน ตอนนี้ก็เก็บก่อนนะคะ ต่อไปค่ะเป็น น้ำหอมค่ะทุกคนเป็นตัวโด่งดังของ glossier นะคะ ชื่อว่าน้ำหอม glossier you ค่ะ packaging มันมาอย่างนี้ไว้ทุกคนน่ารักมาก เป็นแบบการกันกระแทกที่คิ้ว เป็นกล่องที่คิ้ว แล้วคือแบบเราสามารถตั้งโชว์แบบนี้ได้อะ get ปะมันน่ารักมากเลยอะทุกคน แล้วเวลาแกะนะคะ คือเขามียางอันนี้มาให้ใช่ไหมก็แกะยางออก อย่างนี้นะคะ แล้วก็ จุ๊บแล้วน้องเขาก็จะมาแบบนี้นะคะ เรามีแอบใช้ไปแล้วเว้ยตัวเนี้ย ขอแบบสารภาพนะคะ เราว่าแบบแผนก packaging ดีไซน์ต่างๆของ glossier คือเจ๋งอะทุกคนดูน้ำหอม ทุกคนดูความแบบ น่ารักเลอค่าของน้อง น่ารักเนอะทุกคนคือเราชอบมากเว้ย เราจะพยายาม describe กลิ่นของ glossier you ให้ทุกคนได้เข้าใจให้ดีที่สุดนะคะ โอเค คือกลิ่นอันเนี้ยมันจะให้ความรู้สึกแบบอบอุ่นนะทุกคน คือเราบอกไม่ถูกว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบ warm แล้วก็ cozy มากๆนะคะ จากในเว็บนะคะเขาบอกว่ากลิ่นแรกที่จะได้กลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นแบบ bright แบบ sparkling แบบ spicy top note นะคะ แบบ pink pepper เขาบอกมันคือ pink pepper แล้วหลังจากนั้นนะคะกลิ่นที่ได้ต่อมาจะเป็นแบบ woodsy อะทุกคนจะเป็นแบบว่า sweet scent นะมันจะหวานนิดๆหวานแบบหวานไม้ๆทุกคน get ป่ะคือเราไม่เคยแบบ describe น้ำหอมมาก่อนเลยไม่รู้นะคะว่าจะอธิบายยังไง แต่ว่ามันจะไม่ใช่หวานแบบวานิลาหวานแบบขนมมันจะไม่ใช่นะทุกคนมันจะเป็นแบบ wood wood ไม้ๆนิดนึงนะคะแล้วก็ผสมกับความแบบหอมอ่อนๆของดอกไม้ที่ไม่ฉุน เป็นดอกไม้ที่ไม่ฉุน ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบกลิ่นฉุนๆ ชอบกลิ่นบางเบา และชอบกลิ่นที่แบบสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย เราว่าทุกคนควรลองตัวนี้นะคะ เราชอบมาก แล้วขวดน้องเขาก็น่ารักมากเลยนะคะ สามารถแบบวางโชว์ได้เหมือนที่เราวางอยู่ต้นคลิปเมื่อกี้นะคะ เราวางไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคน เห็นปะ น่ารักเนาะ น่ารักมากเลยทุกคน เราชอบมากเลยนะคะ เราว่าแบบตัวเนี้ยถ้าไม่ได้ลองคือแอบ miss out เบาๆนะคะ โอเคค่ะ อย่างสุดท้ายที่เราได้มาจาก glossier นะคะ คือ กระเป๋าค่ะทุกคน เราไปซื้อกระเป๋ามา เป็น duffel bag นะคะ นี่คือเกี๊ยวแทะไปนิดนึงนะคะทุกคน <sighs> ทุกคนมันน่ารักมากเลยอ่ะ ช่างสดใสอะไรอย่างนี้ทุกคนดูดิ โอ้สดใสมาก ไซส์มันพอดีมากเลยนะคะ ทุกคนแล้วมันก็มากับสายนะคะ สายที่เป็นแบบสะพาย cross body ได้นะคะ น่ารักเนอะทุกคน เราว่ามันเหมาะมากนะคะสำหรับไปแบบไปยิมไปมหาลัยไปแบบต่างจังหวัด2วันอะไรอย่างนี้นะคะ ลดราคาเยอะอยู่นะคะ ไม่งั้นเราคงไม่ซื้อมา เราอยากได้กระเป๋าแบบกลมๆอย่างนี้มานานมากแล้วด้วยนะคะ เราจะแปะรูปจากในเว็บให้ตรงนี้นะคะ น่ารักเนาะอยากใช้แล้วอะแต่แบบไม่ได้ไปไหนนะคะทุกคนก็เก็บก่อนนะคะ ของจาก Glossier ก็จะประมาณเท่านี้นะคะ เราไม่ได้ซื้ออย่างอื่นเพิ่มแล้วเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่จำเป็น แล้วนะคะ เราเลยซื้อมาแค่นี้นะคะ ต่อไปนะคะสำหรับเครื่องสำอางเรามีซื้อมาอีกอย่างหนึ่งแต่เราซื้อมาจาก Watsons นะคะ เป็นตัวนี้เราเห็นคุณเบบี้จิงโกะเขาอัพ IG Story เมื่อวันก่อนว่าขนตาเขาใช้อันนี้ปัดนะคะ แล้วเราตามหามาสคาร่าที่แบบแปรงซี่เล็กๆมานานมากนะคะ เราก็เลยลองซื้อตัวนี้มาเป็นของ canmake นะคะ รุ่น Quick Lash Curler ค่ะ เราซื้อสีดำมานะคะ อันนี้เราเปิดใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เรายังไม่ได้ปัดขนตาล่างนะคะทุกคน นี่นะคะ หัวจะเป็นแบบ เล็กๆแบบนี้เลย เห็นใช่ไหมทุกคน ทุกคนอาจจะชอบก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะซูมทุกคนมาใกล้ๆ คือด้วยความที่ขนตาเรามันแบบว่า ข้างนี้เราปัดขนตาล่างแล้วนะคะ แต่ว่าข้างนี้เราไม่ได้ปัด เราไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นแบบความแตกต่างของมันไหมนะ จากที่เราปัดนะคะ เรารู้สึกว่ามันดีกว่าอันที่เป็นแบบซี่ซี่ซี่ออกมาเยอะๆอะทุกคนเนี่ยน้องเขาไม่ได้เป็นแบบซี่ออกมานะคะ แล้วมันเข้าไปแบบข้างในได้ง่ายกว่า เข้าไปตรงโคนขนตาได้ง่ายกว่านะคะ รู้สึกตัดสินใจถูกอะเราซื้อจาก Watsons ใน Lazada นะคะ เพราะมันมีโปรอยู่ตัวนี้นะคะ ดีค่ะทุกคน อันนี้เราแบบแนะนำมาก ไปตามนะคะ ทุกคนคือน้องแมวที่บ้านใครเป็นบ้างป้าแบบวิ่งไล่จับอะนี่คือเกียวคาบ กระดาษมาให้เรา เพราะว่าเกียวจะเล่นวิ่งไล่จับกระดาษนะคะ ไปลูก เลี้ยงแมวแต่ได้มานะคะ ต่อไปค่ะเป็นสกินแคร์ที่เราสั่งมาจาก account หนึ่งใน Twitter นะคะ ตัวนี้เรายังไม่เคยใช้นะคะ แต่เราซื้อตามเขาเพราะเขาบอกว่าดีนะคะ นุมบูซินเหรอทุกคนมันอ่านว่านุมบูซินปะน่าจะใช่นะคะ เป็น Super Glowing Essence Toner นะคะ เป็น number 3 นะคะ พอเราพรีออเดอร์ตัวนี้ของแบรนด์นี้มาใช่ไหมเราก็เห็นแบบยูทูบเบอร์เกาหลีอีกหลายๆคนที่เขาใช้สกินแคร์จากแบรนด์นี้นะคะ เราก็เลยค่อนข้างสนใจว่าจะเป็นยังไง ไปไปมามาคือเราเลยมีสกินแคร์ให้ลองเยอะมากเลยอะทุกคน โอเค ตัวนี้น่าจะเป็นโทนเนอร์ที่เน้นไปในทาง dewy นะคะ ก็ถือว่าได้ขวดค่อนข้างใหญ่มานะคะ 200 ml ก็เดี๋ยวขอลองไปใช้ก่อนนะทุกคนว่ามันเป็นยังไงบ้าง ต่อไปค่ะ ต่อไปจะหมดแล้วทุกคน กระบะนี้ที่เหลือเป็นของจาก Sephora นะคะ เรามาเริ่มที่เครื่องสำอางอย่างเดียวที่เราซื้อมานะคะ คือ Too Faced Love Flush Watercolor Blush นะคะ เราซื้อสี Greatest Love of All มานะคะ เพราะว่าตอนที่เรากดเราพยายามกดสี Ordinary Love หรือสักอย่างแล้วที่มันเป็นแบบสีอ่อนๆ แล้วมันไม่ทานด้วยทุกคน แต่เรายังอยากได้เราก็เลยกดสีอื่นมานะคะ ซึ่งทุกคนเคยแบบซื้ออะไรแล้วรู้สึกแบบแย่ตอนที่ของมาถึง เพราะว่าเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าอ๋อไม่ได้อยากได้จริงๆนี่นาปะเนี่ยแหละคือสิ่งที่เรารู้สึกนะคะทุกคน packaging น่ารักเต็ม10นะคะ packaging น่ารักเต็ม100นะคะ ดูสิทุกคนมันน่ารักมากเลย เปิดออกมาแล้วข้างในเป็นแบบ เป็นน้องกระตุยนะคะ แล้วก็เป็นแบบดอกกุหลาบ แล้วมันน่ารักมากเลยอะทุกคน คืออันนี้เป็นแบบของ Too Faced อันเดียวที่เราซื้อแล้วเรารู้สึกว่าแบบ เชี่ย packaging มันแบบเอาเรื่องวะ สีจะออกเป็นชมพูเข้มๆนิดนึงนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะใช้หมดเมื่อไหร่นะคะ <laughs> สีออกประมาณนี้นะคะ ทุกคนเห็นเนาะ ก็สีน่ารักนะคะ ตามสไตล์ตามสภาพ แต่เราแนะนำให้ทุกคนไปซื้อสีอ่อนอะแบบมันจะมีรุ่นที่เป็นสีอ่อน Ordinary Love หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ แล้วว่าสีนั้นน่าจะน่ารักกว่านะคะ หรือว่าลองไป swatch ที่ Sephora ดูก่อนก็ได้นะคะ แต่สีนี้ก็น่ารักนะทุกคน เอาไว้เดี๋ยวเราจะมาแต่งลุคที่มีสีนี้ให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เราแบบภูมิใจกับ packaging ตัวนี้มาก เพราะมันน่ารักมากจริงๆนะคะ ต่อไปสกินแคร์นะคะ เราซื้อมา 2 อย่างจากแบรนด์ Saturday Skin ค่ะ ก็คือจากไลน์เดียวกันเลยนะคะ เป็นไลน์ยูสุวิตามินซีค่ะ ตัวหนึ่งเป็น Sleep Mask นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็น Eye Cream ค่ะทุกคน นี่เป็นแบบนี้นะคะ ช่วงนี้เราจะเน้นสกินแคร์ที่ลดรอยสิวนะทุกคน เพราะว่าสิวเราค่อนข้างหายดีแล้วนะคะ แต่ว่าน้องทิ้งรอยเอาไว้เล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ ก็กระปุกของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะอู้ มีที่ตักอยู่ในนี้ให้ด้วยนะคะทุกคน ปกติอะที่ตักมันจะมาข้างนอกเว้ยแต่ว่าการที่เขาเอาที่ตักมาไว้ในนี้คือดีมากนะคะ ช่วยเรื่องความสะอาดได้มากเลยค่ะ น้องเป็นแบบกระปุกกระปิกนะคะอู้ อุ้ยหอมอ่ะ อุ้ยเราต้องชอบแน่เลยอ่ะทุกคน โอเค เรามีป้ายออกมานิดหน่อยจากที่เราทำมันตกใส่มือตัวเองนะคะ มันมีแบบ โอ้ ทุกคนแป๊บนึงนะ เราขอแบบ generate ความคิดก่อน เพราะเราไม่เคยลองครีมตัวนี้นะคะ หอมมากเลยอ่ะ คือมันเป็นกลิ่นส้มที่แบบไม่ฉุนนะทุกคน กลิ่นส้มแบบอ่อนๆ สดชื่นสดชื่น เหมือนเวลาทุกคนแกะส้มแล้วกลิ่นส้มมันลอยขึ้นมาอย่างนั้นนะ เราแปลกใจเพราะเราไม่ได้ expect กับตัวนี้ไว้เยอะนะคะ ตัวเนื้อครีมนะคะ มันจะมาเป็นแบบเจล แต่ว่าข้างในเจลอ่ะ มันจะมีแบบคล้ายๆเม็ดส้มอยู่ด้วยนะคะ อาจจะเป็นมอยเจอไรเซอร์เซรั่มต่างๆในนั้นนะคะ ไม่เหนอะหนะเลยทุกคนดูสิไม่เหนอะหนะเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ ถ้าเทียบเนื้อกับ Laneige Sleeping Mask ตัวนั้นก็เนื้อตัวนี้เบากว่าเยอะมากเลยทุกคน แต่ชุ่มชื้นมากเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราขอเวลาไปลองก่อนว่าใช้กับหน้าเราแล้วจะรู้สึกยังไงนะคะ ส่วนตัว Eye Cream นี่ เป็น Eye Cream แบบเป็นกระปุกแบบนี้นะคะ เพราะว่า Eye Cream ที่บ้านเราหมดแล้วเรียบร้อย ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ ตัวเนื้อ มันดีอ่ะ คือเราเป็นคนที่ใช้ eye cream เยอะมากนะคะ แล้วจากที่เราลองกับหลังมือเรา เรารู้สึกว่าตอนที่ออกมาจากกระปุกอ่ะ มันค่อนข้างแข็ง มันไม่เป็นเจลทุกคน แต่พอเราเอาออกมาแล้วเราเอามาทาบนผิวเราแล้วอ่ะ มันเหมือนกับละลายแล้วก็ซึมไปกับผิวเลยเว้ย กลิ่นก็กลิ่นเดียวกันกับ Sleep Mask นะคะ แต่ว่าจะช่วยเรื่องขอบตาไหมก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะช่วยอะไรกับขอบตาของเราได้ไหมนะคะ ทุกคนจะหาว่าเราโมแต่แบบเกี๊ยวมันคาบมาให้เราจริงๆนะ นี่นะคะ เราจะโยนไปนะคะ โอเคค่ะ สกินแคร์ตัวต่อไปนะคะ เราซื้อ Face Oil มา เพราะว่าไข่มุกไม่เคยใช้ Face Oil แต่ที่ซื้อมาเพราะว่าเราอยากเข้าวงการนวดหน้าด้วยตัวเองทุกคน get ปะโอเค เราเลยซื้อของ Sunday Riley มานะคะ เพราะว่า Sephora มันลด 20%เราเลยแบบได้ เรามาลงทุนกันนิดนึงดีกว่านะคะ เราซื้อเป็นรุ่น Juno นะคะ จริงๆอะรุ่นที่ดังมันมีอีกอันนึงอะ Good Genes มั้งทุกคน แต่ว่าเราไปอ่านมาดีๆอีกทีนึง เรารู้สึกว่าตัวเราเองอะน่าจะเหมาะกับ Juno มากกว่า เราเลยซื้อรุ่น Juno มาลองนะคะ น้องคนนี้เป็น Face Oil ค่ะ ถามว่าหน้ามันใช้ Face Oil ได้ไหม จริงๆแล้วว่าหน้ามันอะใช้ Face Oil ได้นะทุกคน แต่ว่าจะต้องเลือกตัวดีๆหน่อย ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่เน้นเรื่อง Antioxidant แล้วก็มี Superfood อยู่ในนี้เยอะมากนะคะ Key Ingredients นะคะจะมี Blackberry Seed Oil มี Blueberry Seed Oil Cranberry Red Raspberry Black Cumin White Carrot แล้วก็ Broccoli Seed Oil นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของคนที่ผิวแห้ง จะช่วยทำให้ glow นะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงแบบชั้นผิวอะการที่เราแบบเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะเกี่ยวกับพวก skin barrier มันไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยอยากที่จะพัฒนาในจุดนั้นของหน้าเราด้วยนิดนึงนะคะ เพราะว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งอะเราอะเพิ่ง realize สิ่งนี้ได้ไม่นานด้วยทุกคนว่า คือปีนี้เราจะ25แล้วใช่ปะ แก่มาก จริงๆอะคำว่าเรื่องฮอร์โมนสำหรับเรา มันควรที่จะหมดไปได้ตั้งแต่แบบ 2-3 ปีมาแล้วเว้ย get ปะ as แบบผู้หญิงนะ เราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราสิวขึ้นแบบสิวเม็ดใหญ่ๆขึ้นอะบางทีมันคือเรื่องอาหารการกินหนึ่งการพักผ่อนสองแล้วก็เรื่องของแบบเสริมแบบความแข็งแรงของผิวหน้า เราก็เลยจะมาลองกันนะคะมันจะได้ผลหรือเปล่า เปิดมานะคะ กล่องเป็นแบบ magnet อย่างหรูอะทุกคนดูดิ นี่นะคะ แต่เปิดมาขวดมันแบบแค่นี้นะคะทุกคน มีคนบอกว่ากลิ่นคือไม่ไหวนะคะ เราจะมาลองดมกันดีกว่าว่ามันโอเคหรือเปล่า เราไม่ค่อยมายเรื่องกลิ่นไว้ทุกคน เราเลยแบบลองซื้อสักตั้งดูนะคะ โอเค เราว่าเราเคยมีครีมที่กลิ่นแย่กว่านี้ เราว่าเรารับได้ นี่นะคะ ขวดจะเป็นสีแบบนี้นะคะ สีน่ารักมากทุกคน เราว่ากลิ่นโอเคนะ กลิ่นไม่แย่เหอะ เพราะว่าเราเคยดมอะไรที่กลิ่นแบบไม่ไหวกว่านี้แล้ว เราว่ากลิ่นมันคล้ายๆกับแบบบางอย่างที่เราใช้อยู่ด้วยซ้ำอะถ้าเกิดว่าเคยใช้เป็น tea tree oil เราใช้อันนั้นไหว เราว่าใช้อันนี้ไหว เพราะว่าน้องเขาไม่ได้ฉุนมากนะคะ กลิ่นโอเคเหอะทำไมเราแบบรู้สึกว่าเราโดนขู่เรื่องกลิ่นมาเยอะ ขวดน้องเล็กมากนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ใช้เยอะอยู่แล้วอะ face oil ใช้แค่แบบหยด 2 หยดก็คือนวดได้ทั้งหน้าแล้วนะคะ และสีขวดน่ารักด้วยทุกคนเห็นปะมันเป็นแบบชมพูไล่ไปเหลือง ผู้แพ้ packaging อยู่ตรงนี้นะคะ ผู้แพ้ packaging นะคะ ถามว่าซื้อ oil มาแล้ว ต้องมีอะไรอีกอย่างหนึ่งให้ครบเซตคะ อ๋อ ที่นวดหน้าไงคะ เย้ ครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่ซื้อที่นวดหน้ามา เป็นของยี่ห้อเนี่ยทุกคน Mount ไลนะคะ ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะคะ เป็น The Jade Facial Spa Set นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีวิธีใช้ใบประกันกับใบวิธีใช้นะคะ แล้วก็ข้างในจะมี 2 อย่างแบบนี้นะคะ เพราะว่า 2 อย่างเนี้ยมันใช้ต่างที่กันทุกคน อันเนี้ยตัวเนี้ยจะใช้แบบบริเวณนี้นะคะ แล้วก็บริเวณใต้ตาได้ อันนี้ก็จะใช้อีกแบบหนึ่งนะคะ เราซื้อเป็นเซตมาเพราะเรารู้สึกว่ามันคุ้มกว่าซื้อแยกนะคะ แบบไหนๆก็จะซื้อแล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะ อย่างสุดท้ายที่เพิ่งมาส่งวันนี้เลยนะคะ คือเราพรีออเดอร์ของมาจากเกาหลีอีก 2 อย่าง เพราะว่าเรากำลังแต่งห้องห้องนี้อยู่นะคะ แบบว่าแต่งให้มันแบบสะอาดสะอ้านดูน่าอยู่กว่านี้นะคะ เหมือนมุมนี้โต๊ะตัวนี้เราจะทาสีใหม่นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำเพราะเราขี้เกียจนะคะ ก็อย่างนี้ไปก่อน เราภูมิใจนำเสนอมากทุกคน แต่ว่าเราจะให้ทุกคนเห็นเต็มๆตอนที่ทำ room tour โอเคปะเป็นแบบโปสเตอร์ผ้า ทุกคนน่าจะเคยเห็นปะคือถ้าเกิดว่าคนที่ดูเราอยู่นะคะ ตามแบบพวก beauty blogger เกาหลี หรือว่าแบบตามบล็อกเกอร์เกาหลี หรือ room inspiration ของเกาหลีอะไรเงี้ย ทุกคนน่าจะเคยเห็นแบบโปสเตอร์แต่เป็นผ้า แล้วเวลาที่ลมพัดมามันพลิ้วแล้วเราแบบ เราอยากอยู่ในห้องแบบนั้นนะเพราะว่าการที่อยู่ในห้องที่สะอาดอะทุกคน คือผลจากการแบบอยู่ในห้องตลอดเวลา work from home อะไรอย่างเงี้ย การที่อยู่ในห้องที่สะอาดห้องที่เรียบร้อยคือแบบทำให้ mentally เราดีขึ้นมากอะเราก็เลยคิดว่าเราจะลุกขึ้นมาจัดห้องจริงจังนะคะ แล้วเราก็เหลือบไปเห็นสิ่งต่างๆ เหล่านี้เราเลยซื้อมานะคะ แต่ว่าเราขอยังไม่แกะนะคะ เพราะว่าถ้าแกะแล้วเนี่ย เรากลัวว่าจะไม่มีที่เก็บแล้วน้องจะแบบว่าเปื้อน เกี้ยวนะคะ เราเลยจะขอเก็บไว้ก่อน แต่ว่าเราจะขึ้นภาพให้นะคะว่าแปะออกมาแล้วจะเป็นยังไง ทุกคนเข้าไปดูเว็บนี้ได้นะคะ ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ ซื้อมาเต็มราคาเหมือนกันแพงมากนะคะ เพราะว่าฝากร้านอื่นกดนะคะ ก็ทุกคนไปดูกันได้ โอเคค่ะ วันนี้ของที่เราเอามา unbox ให้เพื่อนๆดู และ unbox ให้ตัวเองดูก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะแปะลิงก์บางอย่างที่มีลิงก์นะ เอาไว้ให้ข้างล่างนะคะ ส่วนคนไหนที่อยากรู้ว่าของพรีออเดอร์เราพรีมาจากร้านไหน เราขอเป็นแบบว่ากระซิบบอกหลังไมค์แทนนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้ก็ทัก DM IG หรือว่าทัก DM Twitter เรามาก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แต่เราว่าเราใช้เงินอย่างมีสตินะทุกคน ของที่เราซื้อมาแต่ละอย่างที่ทุกคนเห็นอะเราทำ research เยอะมากกว่าจะซื้อของได้อย่างหนึ่ง เราแบบคิดแล้วคิดอีกนอนคิด 2-3 วันก่อนแล้วถึงจะซื้อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำอัปเดตด้วยนะคะว่าของหลาย ๆ อย่างที่เราซื้อมาวันนี้ตกลงมันดีจริงหรือว่ามันบงนะคะ ทุกคนรอดูได้เลยนะคะ ในระหว่างที่รอดูคลิปต่อไปของเราก็อย่าลืมลงไปกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน ไปก่อนแล้วนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย